เช้านี้ที่หมอชิต
คุณผู้ชมเรื่องของคุณสมบัติของคุณพิธาว่าจะขาดคุณสมบัติการเป็นสสและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าปมหุ้นสื่อไอทีวีเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องพูดกันถึงเรื่องของข้อกฎหมายทีนี้พอพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายมันก็จะมี2มุม2มิตินั่นก็คือกฎหมายเรื่องของการตีความกับเรื่องของเจตจำนงของรัฐธรรมนูญอาจารย์พรสันต์ เลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะท่านบอกว่าเอาจริงนะคือถ้าเกิดว่าไปดูตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะคุณสมบัติของคุณพิธาไม่มีข้อไหนเลยนะที่ไปขัดหรือแย้งกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ก็คือไม่มีข้อไหนที่จะทำให้คุณพิธาหลุดจากการเป็นสสได้เลยถูกไหม่คะ
ใช
ซึ่งเนี่ยค่ะก็เป็นการชี้แจงนะคะจากทางอาจารย์พรสันนะคะบอกว่ากรณีการยื่นตีความคุณสมบัติการเป็นสสของคุณพิธาที่มาจากการที่รัฐธรรมนูญเข้าไปห้ามการถือหุ้นในกิจการสื่อ เพราะว่าต้องการป้องกันไม่ให้การถือหุ้นนั้นส่งผลไปริดรอนการทำหน้าที่สสซึ่งเป็นผู้แทนปวงชน แต่ที่เป็นข้อถกเถียงกันขณะนี้ เพราะว่าเวลาอธิบายจะเห็นการอธิบายเพียงมุมเดียว คือห้ามคนที่เป็นสสนั้นถือหุ้น เนื่องจากอาจได้ประโยชน์ โดยบริษัทสื่ออาจให้คุณกับตัวสสและขณะเดียวกันสสก็อาจให้คุณกับสื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้ในทางการหลักการรัฐธรรมนูญมีมากกว่านั้นค่ะ ก็คือการห้ามนี้เนี่ยยังมีเจตนารมณ์เพื่อพิทักษ์แล้วก็ป้องกันสสหรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่ให้เข้าไปแทรกแซงการใช้เสรีภาพของสื่อนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มีกำหนดไว้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2550 ต่อมาเมื่อร่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ได้ยกหลักการนี้มาใส่ แต่กลับแยกไว้เป็น2มาตราด้วยกันก็คือมาตรา 98 วงเล็บ 3 และมาตรา 184 วงเล็บ 4 จึงทำให้อ่านกฎหมายนี้เนี่ยแล้วไม่เข้าใจค่ะ
คุณครอบงำสั่งการสื่อไม่ได้ มันก็ไม่ได้เป็นลักษณะของการเข้าไปแทรกแซงการใช้เสรีภาพของสื่อนึกออกไหมฮะเวลาที่เราจะอ่านนะครับไอ้มาตราเรื่องของการถือหุ้นสื่อให้เข้าใจจริงๆเนี่ย เราต้องอ่านสองมาตรานี้คู่กันนะ คือตอนนี้เราไปวิเคราะห์แล้วเราไปอธิบายบนมาตราเดียวนั่นก็คือมาตรา 98 วงเล็บ 3 เราจึงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหมายความว่าอะไร ถ้าคุณไปพลิกดูมาตรา 184 วงเล็บ 4 เนี่ย มันจะเขียนชัดเลยว่าการกระทำต่างๆนั้นเนี่ยต้องไม่เป็นลักษณะการขัดขวางหรือแทรกแซงการใช้สิทธิหรือเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
คุณผู้ชมคะขออนุญาตขยายความจากที่อาจารย์พรสันพูดนิดหนึ่งนะคะคืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา2มาตราที่อาจารย์พูดไปเนี่ยนะคะ2มาตราประกอบกันเนี่ยอาจารย์บอกว่าคือมันแยกเขียนไงมาตรา98กับมาตรา184วงเล็บ4เนี่ยพอแยกเขียนเสร็จปุ๊บก็พออ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเทียบให้ดูแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือถ้าอ่านดีๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าก็จะสามารถทำความเข้าใจได้ว่าหลักการของรัฐธรรมนูญเนี่ยคืออะไร คืออย่างนี้อาจารย์มองว่าคดีนี้คุณพิธาจะผิดก็ต่อเมื่อ คนที่ถือหุ้นสื่อสามารถเข้าไปสั่งการไปแทรกแซงได้ หมายความว่าไงคะ
อืม
เช่น
ค่ะ
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
เป็นคนสั่งการได้แต่กรณีของคุณพิธาเนี่ยคุณพิธาถือหุ้นเท่าไหร่คะ 42,000 หุ้นหรือคิดเป็นประมาณถ้าดิฉันจำตัวเลขไม่ผิดนะ
0.0003 อะไรประมาณนี้
นั่นแหละค่ะคือถ้าขายณเวลานี้เอาราคาตลาดเป็นที่ตั้งก็ได้ประมาณ
ค่ะ
200,000 กว่าบาท
ค่ะ
คือเนี่ยอาจารย์มองว่าคือเขาไม่ได้ถือหุ้นมากพอที่จะเข้าไปสั่งการหรือว่าแทรกแซงได้ไงก็ไปสอดคล้องกับการที่ศาลฎีกาวินิจฉัยคดีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ที่บอกว่าคุณชาญชัยเนี่ยถือหุ้นสื่อไหมถือแต่ไม่มากพอที่จะเข้าข่ายครอบงำสื่อหรือสั่งการสื่อได้ฟังเสียงอาจารย์อีกรอบหนึ่งค่ะ
นั้นผมจึงเห็นว่าเคสของคุณพิธาเนี่ยเขาไม่ผิดหรอก นอกจากนั้นถ้าเราไปดูเทียบเคียงจาก คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในปี 63 เนี่ยเราก็จะพบว่าโอ้ถ้าวิ่งเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะพบว่ากรณีการถือหุ้นของคุณพิธาเองเนี่ยนะฮะนอกจากที่บอกว่าจำนวนหุ้นเนี่ยมันไม่ได้มากพอการสั่งการแล้วเนี่ยกรณีบริษัท ITV เนี่ย เขาก็ไม่ถือว่าเป็นบริษัทที่ดำเนินกิจการสื่อแล้วมันหยุดไปตั้งนานแล้ว
อีกหนึ่งประเด็นที่อาจารย์ชวนพิจารณาร่วมกันนั่นก็คือเรื่องของสถานะสื่อ ITV ว่ายังเป็นสื่อไหม
ค่ะ
ยังทำสื่อไหมอาจารย์ก็บอกว่าไปดูตัวรายได้สิถ้าเกิดว่าไปดูตัวรายได้นะคะก็คืองบดุลต่างๆเนี่ยรายได้ของ ITV ตั้งแต่ปี 2550 เนี่ยไม่ได้มาจากการทำสื่อจึงไม่เห็นว่าการถือหุ้นสื่อของคุณพิธาเนี่ยไปขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วจะทำให้คุณพิธาเนี่ยหลุดจากการเป็นสสนะคะ
ซึ่งกรณีนี้ถ้าเกิดกกต.เห็นว่าคดีไม่มีมูลก็จะไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ค่ะแต่ถ้าเห็นว่ามีมูลก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อไปซึ่งในกรณีที่มีการรับรองสสไปแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะแต่สิ่งที่ต้องชัดนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญจะไม่สามารถสั่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามที่คุณเรืองไกรร้องได้ค่ะเพราะว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองศาลจึงไม่มีอำนาจวินิจฉัยตรงนี้นะคะ ก็คือสมมุติว่าสภาโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อดำรงตำแหน่งแล้วหากสภาหรือสวมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณสมบัติจะต้องเข้าชื่อเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งค่ะสำหรับกรณีที่คุณพิธาโอนหุ้น ITV ออกไปภายหลังเพราะเกรงว่าจะมีขบวนการฟื้นคืนชีพสื่อ ITV ขึ้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ส่วนตัวมองว่าถึงไม่โอนออกไปก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดแล้วนับตั้งแต่วันสมัครค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต